ไป
อาจารย์เอกซะหน่อยเถอะ
ดูเรื่องอาจารย์เอกหน่อยคุณมดดำก็รู้จักเขานานแล้วเนอะ
ที่ อีหนุ่มหนุ่มรู้จักก่อนหนุ่ม
มดดำรู้จักเขานานมากปีโอ้โหปีอะไรนั่นน่ะ
เมื่อก่อน ไม่รู้ชื่อว่าบอก 9เล่า 10อ่ะอีหนุ่มแล้วทำไมไม่พูดโหนกระแสไม่พูดว่าอี
แฉ โหนกระแสเข้าไปเขาไปออก
แล้วทำไมไม่พูดรายการตัวเอง
เขาเอาขึ้นน่ะเขาเอาภาพขึ้นน่ะเป็นแฉเลยได้รับการพิสูจน์จากแฉ
ฮะ
เขาบอกอย่างนี้เขียนอย่างนั้นเลย
แต่ไม่มีหนุ่มเลย
มี
โอเคพูดชื่อหนุ่มพูดชื่อหนุ่มก่อนแล้วค่อยชื่อมดนามอายุก็แก่กว่าเข้าใจไหมวุฒิภาวะก็สูงกว่า
นั่นน่ะเขาขึ้นเลยแต่วันนี้บอกไปแล้วว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องนะเขาไปแอบอ้างบอกแอบอ้างมดดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ
ขอบคุณ แต่ไม่พูดหนุ่มเลย
พูดพี่ก็บอกหมดเลยบอกว่าเขาไปแอบอ้างมดดำ
โอเคดี แล้วพิธีกรคนอื่นในประเทศไทยไม่มีเลย
ก็ไม่รู้ก็เขาบอกว่าแฉกับอันนี้ก็คือเราเป็นคนสัมภาษณ์เขาก่อนเลยสองรายการอ่ะ
ตอนไหนวะฉันจำไม่ได้
ปี 62
เอาภาพมาดิไอ้น้ำ
คือไม่รู้อ่ะปี62เหรอ
เอาภาพมาน้ำ
ไม่ต้องนับอ่ะอ่านข่าวไปก่อน
ให้น้ำขึ้นมาต้องภาพมันต้องภาพประกอบภาพ
ฮะ
น้ำเอ้ย มากดมาน้ำเอ้ย
เธอ
ภาพ
เอาไม่มาเลิกเอาไม่มาก็เลยไม่มาก็ไม่มาเอา
อ๋ออีเคส่งมาแล้วค่ะ
นะ
ช่วยเถียงพี่หนุ่มไปครับตอนนั้นเราเอามาพิสูจน์ว่าจริงหรือลวงโลก
นี่เขาส่ง มาเร็วไอ้น้ำขึ้นภาพอีกนะ
อะไรนะ
เขาส่งข้อความ
ส่งข้อความมาเร็วกว่า
เธอมานี่ค่ะ
นี่นะเอ้า
พี่ช่วยบอกพี่หนุ่มด้วยตอนนั้นเอามาพิสูจน์ว่าจริงหรือหลอกลวงค่ะ
ใคร
อีเคบอกค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่มดดำมาอู้จริงจะไม่หายจาก
ไม่จริง
มดดำอย่างนั้นเลยผมตัดไปดูมาแล้ว
อีเค ไหนเธอดูซิแต่เช็คเทป
มดดำโถอีเคบอกไอ้เคเลย ผมดูอยู่ผมกลับไปดูอยู่
แล้วรายการโหนกระแสเป็นไงวันนี้เปิดด้วย
ไม่มีของผมนี่เอา
หนุ่ม
สองฝ่ายมาปะทะเลย
เค ขออนุญาตใช้รายการโหนกระแสในแฉเบรกหนึ่ง
เอามาปะทะกันเลย
มาเคจากการตัดลูกก็อยู่เฉยๆ
เอาเรื่องนี้ก่อนคือวันนี้นะฮะสังคมเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวของอาจารย์เอกเป็นอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตรวมไปถึงฝ่าเท้าด้วยนะครับเวลาเขาไปจับคนเนี่ยเขาจะ ตีตีอย่างนี้
อันนี้คือเสียง
เสียงทำอย่างนี้อ่ะลองดูอ่ะฟังเนี่ยลอยมันก็ลอยมา
แล้วทำไมเขาถีบอย่างเงี้ยเธอ
เจ็บคอ เจ็บคอ
อ๋อเขาเจ็บคอ
เมื่อกี้เขาไอ
นี่นะ นี่ คือนี่ก็เดินทีไปเรื่อยนะฮะแล้วก็ยังมีบางภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาที่เขาแบบ เหมือนกับออกพลังนะอาจารย์เอกก็จะตีตีอย่างนี้ตลอดส่งเสียงอย่างนี้ก็ถามเขาบอกเอ๊ะทำไมออกเสียงตีเขาบอกว่าเหมือนกับเวลานักมวยต่อยมันจะได้มีพลัง
ส่งเสียง S เนี่ยค่ะ
อะไรอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยนะครับทีนี้ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็เป็นวิพากษ์วิจารณ์มากเลยบอกอ้าวไปทำแบบนี้เนี่ยคือมีใบรับรองไหมนะฮะแล้วมีแบบ เรื่องของพื้นฐานในการที่จะไปเรียนรู้มาจากไหนหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เอกบอกอ๋อไม่มีหรอกผมกำหนดขึ้นมาเองเพราะผมนั่งกรรมฐานแล้วก็เห็นว่ามีพลังจิตก็เลยเอามาปรับปรุงเป็นวิชาแล้วก็ไปช่วยคน ผมว่าแบบนั้นนี่อาจารย์เอกนี่ต้องบอกแบบนี้นะครับ เขาเนี่ยประมาณสักย้อนกลับไปประมาณสัก5 ปีก่อนเนี่ยเขาก็โด่งดังมาทิ้งแล้วเพราะตอนนั้นเขาไปออกรายการแฉของมดดำ
แล้วโหนกระแสไม่พูดเลยอีหนุ่มอีชั่ว
เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเขาไปออกแล้วก็ปรากฏว่าตอนนั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่พักหนึ่งแล้วทุกอย่างก็เงียบหายไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นเพราะอะไรเพราะว่ามีประเด็นเรื่องของ
รายการโหนกระแสเอาเข้ามาอ๋อไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ ล่าสุดเนี่ยก็คือทางฝั่งของคุณเมฆวินัยไกรบุตรแกป่วย
อืม
ค่ะ
แล้วอาจารย์เอกเนี่ยแกไปช่วย
เอาเหมือนน้ำแร่หรืออะไรสักอย่างที่เขาศึกษามาใช่ไหมคะ
อะไรสักอย่างเลยไปช่วย ถ้าไปช่วยก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคมขึ้นมาอีกทีเนี้ยวันนี้ก็มีการพูดคุยกันปรากฏว่าอาจารย์เอกบอกว่าอาจารย์เอกเนี่ยทำด้วยใจบริสุทธิ์นู่นนี่นั่นปรากฏคนหลังไมค์มาเต็มบอกว่าอ๋อเสียเงิน
อืม
5,000
อ้าว
อ๋อ1,500 หรือ5,000
อ้าว
5,000
คนละ
5,000
เป็น เหมือนค่า
per head
เสร็จก็ถามอาจารย์เอกในรายการบอกอาจารย์เอกเนี่ย
รักษา
5,000 เนี่ยเอาไปจริงไหมอาจารย์เอกไม่ใช่ลูกศิษย์เป็นคนรับ
แปลว่า
อ่ะก็เหมือนกันก็เสียเงินอยู่ดีไหม
ก็อาจารย์เอกเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวเขาบอกให้เช็คเลยว่ามันเป็นเรื่องของ ลูกศิษย์เขารับ
อันนี้หรือเปล่าพี่หนุ่มหาไปเจอละ
ไหนไหนไหน
อันนี้
อะไร
ขึ้นสิลูก
อะไร อะไร อะไร
อันนี้หรือเปล่าคะ
อันนี้นี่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 
วิพี่มด
นี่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  นี่
แล้วรายการโหนกระแสแล้วทำไมแก
เขาทำกับคอพี่เลยเหรออุ้ย
ไม่มี
หน้าสวยมาก
เออ เนี่ยแล้วรายการโหนกระแสไม่มีเหรอ
พี่มด พี่มดตอนนั้นรู้สึกยังไงมิ้นอยากรู้อะ
ไม่มี
จำไม่ได้แล้วด้วยช้ำไปถ้าหนุ่มไม่บอกฉันก็ลืมไปแล้วด้วยนะ
แต่มันก็ไม่ถึงกับหายอ่ะ
ก็คือหนึ่งระยะเวลามันสั้น
อ๋อถ้าเกิดมีระยะเวลาได้
อาจารย์ต้องถามก่อนว่า หายหรือยังอาจารย์ต้องถามคุณก่อน
เหรอ
ถ้าบอกว่ายังอาจารย์ทำต่อ
ยัง
ถ้ายังก็
ยัง
เห็นไหม
ยัง
อีหนุ่ม
ทำอีกเดี๋ยวทำอีกทำอีก
ลดได้อีกอ่ะ
ลดได้อีก
แล้วไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วเหรอฮะเนี่ยสรุปแล้ว
ไม่เราอยากรู้ว่าวิชานี้อาจารย์เรียนมาจาก
ไม่แล้ว
นะ
ไหนอะ
แล้วพี่เจ็บไหมอ่ะ
แล้วรายการโหนกระแสอยู่ไหนล่ะ
คุณจำได้ป่ะเนี่ยคุณจำได้ยัง
ฉันจำไม่ได้
มันเป็นพลังจิตในการเคลื่อนย้ายกระดูกเคลื่อนย้ายเส้น
คุณจำไม่ได้เหรอ
เคคะตัดโขนกระแสออกทั้งเทปเลยเบรกหนึ่งนะลูก
ซึ่งมันไม่ได้ออกแรงเลยนะ
แต่พี่
เอออาจารย์
มันไม่
มดหน้าตาดู
แล้วหนู
ได้ออกแรงอะไร
สงสัย
ถามหน่อย
แต่อาจารย์ออกแรงไง
นะ
แต่หนูถามอาจารย์หน่อยว่า
ก็สุข ฉันไม่คน
เอาวิชาที่อาจารย์เรียนมาไม่ได้ลบหลู่นะ
แต่หน้าคุณเลียวชิบเป่งนะตอนนั้นน่ะ
เออนี่
เรียนมาจากที่ไหนแล้วใครเป็น
เฮ้ยหน้าคุณแบบ
หน้าเป๊ะ
คนสอนที่อาจารย์
นี่คุณเปลี่ยน
มากอ่ะ
บอกเป็นวิทยา
หมอป่ะเนี่ย
ไม่เปลี่ยน
ยุทธอะไร
อาจารย์
เฮ้ย
อัน
เป็น
แต่ตอนนั้นหน้า
นี้เป๊ะมาก
ลูกศิษย์หลวงปู่พรหมาเขมาจารย์
คุณแบบ หน้าคุณเป๊ะมากนะมดดำ
เป็นฤาษีอยู่กับท่านอยู่บนเขา
อ้วนขึ้นไปเถอะเอาเป็นฤาษ
ฮะ
เคยเป็นฤาษีมาก่อน
ี
ใช่
โอ้วิธีการตะกี้ปิ้ง
หน้าเป๊ะ
หน้าคุณ
เออเป๊ะ
ปิ้งปิ้ง
เป๊ะมาก
เป๊ะจริงเป๊ะ
พลังครับ
เป๊ะจริงๆเป๊ะจริงๆนี่ดูดิเอ้ย
จริง
นี่คือพลังภายในหรือพลังจิต
ไม่ใช่ อีกหน้าหนึ่งไปไหนละ
พลังภายในพลังจิตอันเดียวกัน
อ่ะแล้วเราไม่ดูโหนกระแสเหรอ
แต่เราก็จะไม่ได้รู้สึก
ไม่มี
อ้าอีชั่วทำไมเปิดไอ้น้ำ
ฮะ
ขยันเปิดแต่แฉเนาะทำไมไม่เปิดโหนกระแสล่ะอ่ะตัดโหนกระแสมาค่ะ
เขาติดลิขสิทธิ์
รู้สึกเบาไหมล่ะ
เลยไม่ได้
อ่ะแล้วแฉไม่มีลิขสิทธิ์เหรอคะ
ไม่มี
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไปติดตามแฉคืนนี้ค่ะเปิดเบรกหนึ่งเลยค่ะเคค่ะตัดเนาะโอเคค่ะเชิญค่ะ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็หลังจากนั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะว่าพอมีเรื่องของทางฝั่งของ คุณเมฆวินัยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทีนี้ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะทางฝั่งของผู้อำนวยการกองกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุขก็คือท่านชาตรีพินใหญ่นะครับท่านเองก็ได้มีการลงพื้นที่นะฮะแล้วก็วันนี้ได้มีการบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งความแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะคือท่านเองเนี่ยไปตรวจสอบสถานบริการนะฮะก็คือเหมือนกับรับเปิดการรักษาของอาจารย์เอกบอกว่ามีการเช่าห้องพักกับทางโรงแรมมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี66เพื่อเช่าเป็นสำนักงานโดยการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะฮะทั้งหมด3ข้อหาจะมีการแจ้งก่อนเลยคือ1กฎหมายเรื่องของสถานพยาบาล2กฎหมายการประกอบอาชีพเวชกรรม3กฎหมายการประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยแล้วจะมีการเหมือนกับขยายผลไปเรื่อยๆนะฮะมีการติดตามไปเรื่อยอาจจะไปถึงเรื่องของฉ้อโกงประชาชนเลย
อืม อืม
โอ
เออ
อ้ย่างนั้นเลยนะฮะส่วนห้องที่เปิดทำการรักษานะครับก็จะพบน้ำมันจำนวน5ขวด มีการเก็บรวบรวมไว้เป็นพยานหลักฐานเรียบร้อยนะครับในระหว่างการเข้าตรวจสอบนะทางเจ้าหน้าที่เองก็พบผู้ป่วยนั้นเดินทางเข้ามารับการรักษาตัวก็มีการสอบปากคำเพื่อใช้เป็นสำนวนนะครับในการดำเนินคดีเบื้องต้นนะครับก็ทางกรมเองสนับสนุนบริการทางกรมเองเนี่ยนะครับจะเป็นแม่งาน
อืม
เพื่อมอบหมายให้กับทางตัวแทนเนี่ยเดินทางไปแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไป
อืม
เนี่ย
แล้วจะยังไงต่อไปฟังเสียงคุณชาตรี
ฟังเสียงคุณชาตรีนี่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 ฤาษีแล้วอาจารย์เอก
ทำไมใส่ชุดสีม่วงอ่ะเธอ
ก็ใส่สีนี้เหมือนกันผมก็
อ๋อ
อืม
ถามเหมือนกันเอออาจารย์เอกทำไมอาจารย์เอกถึงไม่ใส่เป็นชุดฤาษีแล้วเป็นฤาษีเป็นแบบชุดเสือเขาบอกโอ๊ยอย่าไปคิดอย่างนั้นทำไมเราต้องกำหนดว่าฤาษีต้องใส่ชุดเสือ
เออเออเออ เออ
จริงๆแล้วเป็นฤาษีใส่สีอะไรเขากำหนดของเขาเองเขาใส่เป็นสีฟ้าๆนี่อย่างนี้ นี่เขาก็ใส่มีภาพถ่ายเขานะ
สีคราม
อืม
มีภาพถ่ายของอาจารย์เอกนะทั้งที่เหมือนน้ำมีลองดูสิใส่สีนี้เลยสีเหมือนกันเลยแล้วนั่งอยู่อย่างนี้เลย เพียงแต่ว่าผมไม่ได้งอกไม่มีหนวดแบบนี้แหละ
อืม
ของเขาเป็นหนวดดำๆ
แล้วแม่ไปเจอเขาได้ไงเมื่อปีตั้งแต่ปี62แม่
ก็เอามาจากรายการหนุ่มเนี่ยแหละสมัยก่อน
เอา
หนุ่มส่งมาให้ฉันเนี่ยแหละ
พี่หนุ่ม
หน้าสิ
อุบาท
หน้าสิ
จริงๆเอาความจริงคือคนที่ส่งแขก
ไม่ใช่ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เมื่อก่อนหนุ่มส่งแขกให้ฉันไง
เดี๋ยวฟัง ที่มาที่ไปสมัยก่อนนะอาจารย์เอกเนี่ยแกเกิดขึ้นในสังคมมันแกเกิดในสังฮะ
น่ะเห็นไหม เดี๋ยวก่อนนะขอพูดจิตใต้สำนึกเธอยังเป็นคนอยู่เนาะถ้าสมมติฉันจะดูสิเอ๊ะเดี๋ยวจะตัดฉันพยายามพิมพ์อยู่เคแล้วใครเป็นคนหาแขกคนนี้มาวะก็พี่หนุ่มไงครับจะใครล่ะว่าเออ
นะ
ไม่คือเรื่องของเรื่องประเด็นคือแกมีข่าวออกมา
อืม
ว่าตัวแกเองไปรักษาด้วยวิธีนี้ตั้งแต่ในอดีตแล้วแต่ตอนนั้นที่มันดังมันไม่ได้ดังเรื่องของการแบบพลังอย่างนี้นะแ
อืม
เออ
กดังเรื่องของ รักษาผ่านโทรศัพท์มือถือ
อืม
อ๋อ
แกรักษาผ่านโทรศัพท์มือถือเหมือนกับวิดีโอคอลแล้วรักษา
วิดีโอคอลแล้วรักษา
ผ่านวิดีโอคอลตอนนั้นน่ะที่แกบอกแกส่งพลังจิตออกไปได้ทีนี้ไอ้รายการโหนกระแสก็เลยเชิญมาแต่ตอนเชิญมาไม่ได้เชิญมาคนเดียวตอนนั้นน่ะเชิญทางฝั่งของ
ฉันว่ามันนานมากแล้วนะ อืม
อะไรอ่ะ สาธารณสุขเนี่ยมาด้วยนะฮะเป็นคุณหมอคนชื่อคุณหมอท็อป
อืม
อืม
คุณหมอนี่ก็บอกเลยบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำแบบนี้มันไม่ใช่หรอกแต่เป็นเพราะว่านี่อันนี้
อืม
อืม
เนี่ยหมอท็อปเห็นไหมอาจารย์เอกตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งของหมอท็อปเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่แบบน่าจะมีการเข้าใจไปเอง
อืม อืม
คือเหมือนกับจิตนำกายอ่ะ
อ่าคิดไปเองว่าแบบได้แล้วก็เลยเชื่อ
คิดไปเองว่าหายไม่ว่าดี
ตอนนั้นหน้าเธอเรียวเหมือนกันนะ
เลียวสิตอนนั้นผมยังผอม
เออ
ตอนนั้น
อยู่เลย
เธอหน้าเรียวมากเลยเนาะ
ตอนนั้นยังผอมอยู่เลย
สมัยก่อนเธอหล่อมากเนาะ
แต่ตอนนั้นพี่หนุ่มก็ยังเล่นละครอยู่ใช่ไหม
ไม่เล่น
ไม่เล่น
อ๋อไม่เล่นแล้วเหรอคะ
อันนี้ไม่เล่นแล้ว
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยหนุ่มจะ กี่ปีแล้วเธอ
ตอนนั้นโอ้โหกี่ปี6 ปี
ก็5 ปี 6 ปี
5 ปี5 ปีอ่ะ5 ปีอ่ะ
เราก็มากัน
เนี่ย
อ๋อ
ไกลเนาะ
ตอนนี้ผมขึ้นมาเกือบ10 โลนะ
ไม่ใช่หมายถึงหน้า
<laughs>
ตอนนั้นหนุ่มหล่อมาก
ฮะ เนี่ยนะฮะอาจารย์เอกแล้วก็นี่นั่นก็อาจารย์ท็อปก็คือสองคนเนี่ยเอามาดีเบตกัน
อืม
อ๋อ
เอามาดีเบตกันเลยนะฮะอาจารย์ท็อปบอกว่ามันไม่ใช่หรอกไม่ใช่ข้อเท็จจริง อันนี้คือทางตอนนั้นโหนกระแสก็พยายามชี้ให้เห็นว่า ในมุมของวิทยาศาสตร์เป็นแบบไหนการแพทย์ปัจจุบันเป็นยังไง
อ่า
อืม
ทางฝั่งของเขาเนี่ยเป็นยังไงแต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการจดแจ้งอะไรนะฮะ
อืม
อืม
วันนี้ก็เลยจะมีการถูกแจ้งข้อกล่าวหา
อื
อืม
มและอะไรที่เป็นยื่นหอกก็เลยส่งแฉต่อ
แต่ว่าไม่แต่เพราะแฉเนี่ยเอามาคนเดียว
มันก็หนุ่ม ฉันถามอีแค่อยู่กี่แค่แล้วมาได้ไงก็พี่หนุ่มส่งบอกให้เอามาครับ
ไม่ใช่นางดู
แต่พี่หนุ่มเขามีสองฝั่งราคา
ของพี่เอามาคานแต่นางอะดู
แต่ก็เริ่มจากโหนกระแสแล้วแขกคนที่หนุ่มกรรชัยเป็นคนส่งให้ฉันค่ะจบ
แต่หน้ามดดำกิ๊บเป๊ะมากเลยนะ
เป๊ะเอาอีกแล้วหนุ่ม เดี๋ยวอาทิตย์นี้กูเข้าคลินิกอีกแล้ว
ต้องเข้าแล้ว
คลินิกอีกแล้ว
ต้องเข้าแล้วจริงๆ
เออแต่ตอนนั้นเฟซนะแบบ
เป๊ะจริงเป๊ะแบบ
เป๊ะจริงๆเฮ้ยแบบหน้าแบบตรงนี้เป็นสันเลยอะ
ว้าวเลยอ่ะ
หรือว่าอาจารย์เอกเหยียบตรงนี้ไป
เกลีย
ไม่ใช่นะ
เหยียบแล้วหายเหรอ
บ้าต้องทำตรงนี้ต้องแบบต้องไปฉีดโบท็อกตรงนี้เพิ่มเนาะ
ฉีดไหมให้อาจารย์เอกฉีดไหมล่ะอาจารย์เอก
จริงเหรอ อ่า
อาจารย์เอกอยู่ข้างล่างไง
ตีตี ตี ตีที่หน้าอย่างนี้
แต่เขาถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ด้วยนะพลังอ่ะเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์เขาก็รักษาได้
ใช่ แล้วที่น่าตกใจ
แล้วเขาหายกันไหมอะ
ไม่ที่น่าตกใจคืออะไรรู้ป่ะที่น่าตกใจคือมีการถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ที่เป็นกัปตันด้วยกัปตันเครื่องบิน
กัปตันขับเครื่องบิน
กัปตันกับเครื่องบิน
อ๋อ
อ่ะแล้วเวลาเขาไปสอบ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เอาเรื่องนี้มันจะพิสูจน์ยังไงเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ใช้มันคือมันหายจริงอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็
อืม
มัน
คือก็ผิดกฎ
พิสูจน์ไม่ได้ตอนนี้พิสูจน์ไม่ได้ไงเพราะมีคนที่บอกว่าดีขึ้น
อ่า
อืม
มีคนบอกหายแล้วก็มีคนบอกว่าไม่หาย
อืม
ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นคือพอมันมีประเด็นเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ย
ก็นี่ไง อ่า
มีการเรื่องจ่ายเงินเนี่ยเขาต้องไปไล่สืบเลยว่า
อ๋อ
คนที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์ทางไหนเป็นแบบไหน1
อืม
2 3 4มีส่วนพัวพันโยงใยมาถึงไหมแล้วถ้าเกิดมีคนไปแจ้งบอกว่าแค่คนเดียวเลยนะผมจ่ายตังไปแต่ว่าผมไม่หาย
อืม อ่
อืม
จบเลย
า เออ
เนี่ย
เนี่ยแต่หมอชลน่านเขาก็ประกาศแล้วว่าผมเจอที่ไหนผมจับที่นั่นอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
เพราะคุณไม่ได้มีใบอนุญาต
ใช่
อืม
อ่า
ถึงวันนี้หมอชลน่านดู เข้มเลยนะ บอกผมเจอที่ไหนผมจับที่นั่นแน่นอน
เพราะว่ามีการตอนแรกเหมือนกับอาจารย์ไปท้า
เขาท้าสาธารณสุขเลยบอกว่าเนี่ย
อาจารย์เอกไปท้า บอกให้มาเลย
เดี๋ยวผมไปรักษาเลยถ้าไม่หายเนี่ยผมยินดีปิดสำนัก
แล้วก็บอกว่า ขนาดผอ.โรงพยาบาลเกี่ยวกับรัฐเนี่ยตาบอดมันยังรักษาให้หายเรียนมารักษากับผมเลย
เออ นั่น
ตาบอด
อ่า
แต่ว่ายายเสาเนี่ยจำยายเสาได้ไหม
อ่า
อืม
น้องเตยป่ะคะใช่ไหม
ยายเสาที่ว่าตอนนั้นเด็กที่
4 ขวบ
4 ขวบอะที่ยาย
ที่ดูแลยายกลับบ้านมาซักพงซักผ้าน้องเตยอ่ะที่คุณครูมาถ่ายคลิปแล้วคุณยายแกตาฝ้าฟางข้างนึงบอดข้างนึง
ดู จะตาบอดอะ อาจารย์เอกเนี่ยไปรักษาตอนนั้นตาข้างหนึ่งเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นละเขาบอกอาจารย์เอกรักษานะหาย
อืม
3 วันสนิทเลย
บอด
บอดเอาอีก
อาจารย์เอกก็บอกอ๋อก็มารักษาไ
หายคือ
ไม่ต่อเนื่อง
ม่ต่อเนื่องว่างั้น
ตัดสนิทไปแล้ว
สนิทละ
จากที่แบบเห็นลางๆ
ใช่ <laughs> อ่ะก็เนี่ยแหละก็เดี๋ยวไปว่ากันนะ
ซึ่งแขกก็มาจากคุณหนุ่มกรรชัย จากราย
<laughs> บทสรุปของเรื่องนี้
แล้วก็จะมีถือไม้เท้าที่คุณถือไว้เมื่อกี้เห็นไหมคุณจำได้ไหมคุณถือไว้
เออไม้เท้า
เออใช่เมื่อกี้พี่มดถือไม้เท้า
ไอ้ไม้ นั้นก็บอกเป็นไม้พลังจิต
อ๋อเหรอ
ที่คุณอ้าวมาอ๋อเหรอถืออยู่กับมือ คุณบ้าหรือเปล่ามาอ๋อเหรอ
พี่หนุ่มอีผี